กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องก้อยเรืองแสนนะคะ พี่น้อง วันนี้นะคะ อันมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องก็สิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่าโทรหาคุณชายน้องพีทอำเพิ่นนะคะพี่น้องหลานพีทนั่นอำเพิ่นแกล้งเพิ่นว่าเพิ่นนี่ อันว่าคุณชายเป้นี่ไปจั่งใดว่าซั่นอันคุยกับผู้สาวบ่ว่าซั่นอันนี้เพิ่นก็สิเมือบ้านเพิ่นแล้วเนาะเปเป้ก็สิเมือบ้าน เพิ่นสิมีโครงการสิไปตั้งร้านขายของเด้อพี่น้องเด้อนี่พี่น้องที่ให้เบิ่งก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ก็สิประมาณนี้นะคะ พี่น้องนี่นะ นี่เฮ็ดปอๆแปะๆอยู่ร้านอยู่บ้านเนาะค่ะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะเฮ็ดอยู่บ้านเฮ็ดเป็นโมเดิร์นชั้นเดียว คุณชายเพิ่นสิเฮ็ดเมื่อวานนี่เฟซบุ๊กล่มพี่น้อง เมื่อวานนี้มันก็บ่ค่อยมีคลื่นปานใดเนาะพี่น้อง มันบ่ค่อยมีคลื่นบัดนี้น้องก้อยก็เลยว่า โอ้มันเป็นหยังเฟซบุ๊กมันล่มบ่เพราะว่าเมื่อกี้นี่คุยกันกับเพิ่นคุยกันกับคุณชายเป้เพิ่นอยู่หน้าพี่ติ๋มนะคะ มาเล่นกับพี่ติ๋มแล้วก็กินข้าวเที่ยงกับพวกแม่จันจิลาแล้วก็พี่ติ๋มอยู่นำพี่นำน้องกับน้องพีทแล้วก็เฮาก็ว่าเออดีคือกัน เพิ่นไป ยังมีแนวเฮ็ดเนาะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ตั๊กแตนก็ใหญ่แล้วตั๊กแตนก็กำลังวางไข่ก็คิดฮอดคิดถึงน้องก้อยก็สิพยายามอัปเดต แล้วก็ถึงเพิ่นเมืออยู่บ้านก็สิให้เพิ่นอัปเดต เป็นจั่งใดแหน่การที่กำลังสิปลุก เป็นโมเดิร์นชั้นเดียวนี่ล่ะพี่น้องเฮ็ดง่ายๆ เพราะว่าบ้านเพิ่นก็สิบ่แพงดอกเพิ่นว่า เราไม่ได้ทำใหญ่อลังการมากเฮ็ดพอแต่ได้ขายของนำบ้านพอได้มีอาชีพเนาะค่ะพี่น้องพอได้มีบ่อยากอยู่ซื่อๆเพราะว่าอยู่หม้องข้างยายแหล่เพิ่นก็ขายของเด้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเซาเอาของมาลงแล้ว ขายออกเบิด แล้วก็ผักเพิ่นก็กำลังใหญ่เนาะค่ะมันก็เลยว่าโอ้มาอัปเดตสู่พี่สู่น้องฟัง เพิ่นเฮ็ดหยังดอก เพิ่นนอนบ่ เพราะว่าเพิ่น <coughs> กินข้าวอยู่ กินตำกับพวกพี่ติ๋ม เห็นเพิ่นซื้อตำมากินกับพี่ติ๋มเนาะ น้องก้อยก็สิสู้งานก็สิประมาณพุ้นล่ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดไอ้ตั้งฮ้านตั้งอิหยังให้เรียบร้อย บ่เฮ็ดใหญ่ว่าซั่น แต่ว่าคันแม่นพยายามตั้งใจเฮ็ดงานเก็บเงินอยู่ดีมีแฮง ก็อยากลงไปเฮ็ดจอกๆแจ๊กๆอยู่บ้านเฮา พอได้อยู่นำเพิ่นนำ พอได้อยู่กับตากับยายนำพร้อม พ่อแม่ก็มีความสุขเด้พี่น้องเนาะ ลูกเต้ามาอยู่บ้าน มีผู้อยู่นำเนาะ สองเฒ่างอมๆแงมๆ ไปเฮ็ดหยังเนาะคุณชายนี่ เมื่อวานนี่ว่าไปยกอันนั้น เมื่อวานนี่ว่าไปยกกระสอบขี้ไก่จากบ้าน เอาไปนาบ้านนางงาม พี่น้องก็มีมื้อถ่ายแหน่ มื้อแบบว่าบ่ได้ถ่ายแหน่ เพราะว่าอากาศทางนอกมันก็หนาว ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าดอกไม้เนาะพี่น้อง หน้าดอกทิวลิป หน้าดอกทิวลิปนะคะ สวนดอกทิวลิปเด้อพี่น้อง มีโอกาสจักหน่อยมันออกบานแฮงๆ น้องก้อยก็สิได้ไปถ่าย สิได้ไปเที่ยว แล้วก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง งามงามสุดลูกหูลูกตาเด้ นี่เด้อพี่น้อง สวนดอกทิวลิปนี่ ไปถ่ายกับแม่นวล ถ่ายกับแม่นวล นี่พี่น้อง งามอีหลีเด้อพี่น้อง มันงามอีหลี มันแบบว่า มันกำลังสิออกนั่นนะพี่น้อง มันกำลังสิออกเด้นี่ แต่ว่าตอนนี้ก็เบิ่งจั่งซี้ไปก่อนนี่ ช่วงนี้อยู่เมืองไทยนี่ร้อนแฮง แม่นวลก็สิลงไปพักผ่อน แม่นวลสิลงไปเบิ่งบ้านเบิ่งซอง ลงไปเที่ยวเมืองไทยประมาณเดือนหน้านี่ล่ะพี่น้อง แต่มันอยากไปเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอากาศก็ร้อนเด้อพี่น้อง เรื่องพี้ก็อากาศเย็น มื้อนี้ก็บ่มีอิหยังหลายมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง แล้วก็ขอกำลังใจจากพี่น้องเนาะ อุดหนุนแหน่เด้อ <laughs> จักหน่อยจะตั้งร้านขายของชำ <laughs> ของชำ น้ำปลาชูรส เกลือปลาแดก ก็ค่อยเฮ็ดทีละนิดทีละหน่อยแหละพี่น้อง เฮาบ่ได้ร่ำรวยคือหมู่เพิ่น เฮาสิได้เฮ็ดเป็นโรงงานใหญ่ๆ เนาะ ค่อยเฮ็ดค่อยหา คนเฮาอยู่ไสก็แล้วแต่ คันเฮามีความขยัน มีความมานะ อยู่ไสก็อยู่ได้ อยู่ไสก็มีความสุข หนูว่า ขอให้เฮามีความมานะ รู้จักทำมาหากิน นี่ล่ะก็ยังว่าเป็นกำลังใจให้เพิ่น เพิ่นก็สิกลับเมือไปเฮ็ด บัดนี้ขากลับมานี่ <laughs> แม่จันจิราว่า อันที่แรกก็ตกลงกันในสงกรานต์นี่ พ่อน้องภูมิก็สิลงไปนำ พี่ติ๋มก็สิไปนำ สรุปแล้ว พ่อน้องภูมิก็ยังไม่ได้หยุดงาน แต่ก็จะไปส่งอยู่วันอาทิตย์หรือวันจันทร์นี่แหละ แต่ว่าแล้วพี่ติ๋มก็ยากงัว มีแต่แม่จันจิรากับคุณยาย คุณยายเพิ่นก็สิไปส่งลูกเขยเพิ่น เพิ่นก็สิไปส่งลูกเขยเพิ่น เป็นจั่งใดบุลูกเขยเพิ่นมื้อนี้ ว่าสิโทรมาจ๊ะเอ๋ให้พี่ให้น้องเบิ่ง คือสิแม่นนอนเว้ย นอน นอน ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ เด้อจ้า อยู่ดีมีแฮง พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้เอามาฝากพี่ตอนน้อง เมื่อวานนี้บ่ได้จกตากันดอก เมื่อวานนี้แซวเพิ่นเล่นซื่อ เพิ่นสิเมือบ้านนะ เพิ่นแฮ่งม่วน แต่ว่าพวกบ่าวรถก็อยู่บ้านแล้ว แล้วก็น้องนุ่งเพิ่นก็สิเมือบ้าน เพราะสิเตรียมงานผูกแขนคุณแม่ปีสุดท้าย ตั้งแต่เซาป่วยมาก็ผูกแขน 3 ปีแล้วพี่น้อง บ้านเฮาก็ตักบาตรจั่งซี้นะ ผูกแขน 3 ปี พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยทุกหม่องทุกบ่อนเด้อจ้า จะปีใหม่ไทยเฮาเข้ามาแล้วเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าพี่น้อง